ในโอกาสนี้ ทางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากตัวแทนของผู้เกียรติทั้งหมดห้าท่านนะครับ ได้ เป็นตัวแทนถอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับ ครับท่านแรกก็ได้ รับเกียรติจาก ทางตำรวจเทศสงวน ปันสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลศรีถ้อยถอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ ครับท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากพ่อกำนันสัมพันธ์ใจทิพย์นะครับ พ่อกำนันตำบลแม่สุนะครับ ได้ให้เกียรติถอดผ้าไตรบังสุกุลครับขอเรียนเชิญครับ ครับท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากพ่อกำนันศรีทนทิพย์เมืองมานะครับ ได้รับเกียรติถอดผ้า พ่อกำนันตำบลศรีถ้อยนะครับได้รับเกียรติถอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ ครับท่านต่อไปนะครับขอได้รับเกียรติจาก พ่อกำนันสายดิ่งสกุณานะครับ ประธานสภา เทศบาลตำบลแม่ใจนะครับ อดีตกำนัน ตำบลศรีถ้อยนะครับได้เกียรติถอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ และท่านหนึ่งขอได้รับเกียรติจากท่านปลัดธีรศักดิ์จอมคำนะครับ ปลัดอำเภอแม่ใจนะครับ ได้ให้เกียรติถอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าห้ารูปนะครับ ได้พิจารณาพระไตรบังสุกุลครับ
อนิจจา สังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสัง โอปัสสโมสุโข อายัญจะโคทักขินาทินนาสังฆามิสุปฏิทิตาติกรตังหิตายาสทานโสอุปกรรมปฏิโสยาติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตาอุราราปรัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
อยู่หน้าไหนไปนะ อ๋อพุ่นกะที่เกิดขึ้นนะครับไหนที่เกิดเมนที่เผานะครับเออ รู้หลายพุ่นกะ